สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราอะนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสักประมาณ สิบ กว่าแท่งนะฮะยังอยู่ที่ แปดพัน กว่าจุดเกือบ เก้าพัน จุดนะฮะเมื่อวานนะฮะเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งนะครับผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งเขียวไปนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งกึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันยังยังมีเปอร์เซ็นต์อีกเยอะนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงโซนที่เรียกว่า over แต่นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมของเดือนนี้นะครับเราวิเคราะห์ไปแล้วนะฮะว่าตรงนี้นะครับยังคงมีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาจะต้องมีการพักตัวแล้วเกิด demand zone ก่อนนะครับแต่ตรงนี้นะครับเกิดแล้วนะฮะ demand zone ก็อยู่สักประมาณนะฮะ สี่พัน ถึง ห้าพัน จุดโดยประมาณนะครับใครเทรดใน time frame นี้ก็มีการวางแผนกันเรียบร้อยนะครับหากเลยเส้นแนวจิตวิทยาเส้นหลักสีแดงของเราขึ้นไปนะครับนั่นก็หมายความว่าเขาจะสร้าง pattern การเคลื่อนที่เป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลัง แรงขึ้นก็จะลดลงก่อนนะครับเพราะว่าเป็นการพักตัวของฝั่งขาขึ้นนั่นเองและประกอบกับนะครับยังคงติดเส้นแนวจิตวิทยาเดิมอยู่นะครับยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้อย่างน้อยก็มีการพักตัวแล้วมีโอกาสที่จะสร้างลูกคลื่นที่ใหญ่กว่านี้นะครับจะสร้างเป็นรูปภูเขาที่ใหญ่ขึ้นนะครับแต่นะฮะโดยรวมวีคนี้นะครับทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีเลยก็เพราะว่าตลาดนั้นนะฮะมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้นะครับมีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้องหลุดเส้นแนวจิตวิทยาหลักของเราไปก่อนนะครับเขาถึงจะเดินทางเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่ถูกต้องนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้นะฮะเดินทางมาแล้วเนาะก็สักประมาณเจ็ดแท่งนะฮะยังไม่ถึงพันจุดเลยนะครับก็จึง เจ็ดแปดร้อย จุดเองนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นหากแท่งนี้แปดปิดแท่งเขียวนะและยังมีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่ามันเข้าสู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับผลปรากฏว่าก็ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ยังไม่ไปไหนไกลเพราะยังคงอยู่ในการเบรกย่อนะฮะหรือเรียกว่า break out break down ก็แล้วแต่ลักษณะการเคลื่อนที่ของแต่ละเทคนิคของแต่ละท่านนะครับต่อตอนนี้คือตลาดพักตัวนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับตอนนี้โมเมนตัมอยู่ในระดับที่เกาะศูนย์อยู่นั่นก็หมายความว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้นะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับใน week นี้นะครับยังคงกรอบ sideway อยู่บริเวณนี้นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับจบรอบสัญญาณฝั่งขาลงบริเวณนี้นะครับก็อยู่ในกรอบ sideway อยู่นะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบเกือบแข็งแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวเช้านี้มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงแตะๆอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้นะครับยังอยู่ในโหมดของการพักตัวอยู่แล้วสังเกตนิดนึงนะครับรอบสัญญาณนี้เป็นรอบสัญญาณที่เป็น Golden Cross นะครับเรายังคงสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะเดินทางขึ้นไปทดสอบแนว resistance เดิมก็อีกสักประมาณไม่กี่จุดนะครับนะฮะจากราคาปัจจุบันนะครับก็อีกสักประมาณ สองถึงสามพัน จุดเองและมีโอกาสนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่เกิดจาก Action Market นะฮะก็คือเมื่อวันก่อนนั่นเองนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะมีอยู่อีกนิดนึงนะฮะผลปรากฏว่าขยับขึ้นได้นิดเดียวนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้ไกลเลยเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับทำให้สัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับเดินทางมาแล้วสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ แท่งก็จะคาอยู่สักประมาณพันจุดเองก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งนะฮะเมื่อวานจำในระยะใกล้นะครับอยู่ในภาวะที่เป็นซูเปอร์นะครับเราจะสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high ขึ้นไปอีกชุดหนึ่งนะครับจากราคาปัจจุบันก็อีกสักประมาณไม่กี่ร้อยจุดเองนะฮะมีโอกาสที่จะเดินทางขึ้นไปเพราะหากแท่งนี้ปิดแท่งเขียวนะครับมันก็จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นของเรานั่นเองนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นตามไม้แรกเลยนะครับแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะครับนั่นก็หมายความว่าเขาเกิดการพักตัวนะครับถือเรียกว่า demand effective นั่นเองนะครับ แล้วนะฮะตอนนี้นะฮะเหมือนจะอยู่ในโหมดของการพักตัว ปลายปลายของการพักตัวนะครับก็เริ่มอ่อนแรงแล้วนะครับมีโอกาสที่จะเดินทางสร้างเป็น Divergence ต่อไปนะครับทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้เราจะสันนิษฐานว่าและคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่ยังคงจะอยู่ต้นต้นเทรนนะครับแต่ทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีนะครับก็เพราะว่าตลาดนั้นนะครับยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับเช้านี้นะฮะแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับกำลังจะเกิดรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นกำลังสร้าง demand zone นะครับกำลังสร้าง demand zone แต่ demand zone นี้นะครับอยู่ในกรอบแค่ ห้าหกร้อย จุดเองนะครับค่อนข้างจะน้อยมากนะครับจากราคาปัจจุบัน demand zone ไม่ถึง สามร้อย จุดนะฮะแต่ เอส แอล zone นะครับ เอส แอล zone ก็อยู่สักประมาณ สี่ห้าร้อย จุดเองลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้มันเป็นปลายสัปดาห์นะครับการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่รุนแรงสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ประกอบกับนะครับ action market ที่เกิดขึ้นนะครับ action market ใน week นี้นะครับก็ยังคงวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่ไม่มีอะไรที่จะหวือหวามากมายก็ไม่มีข่าวแรงๆอะไรเลยนะครับดังนั้นนะครับปัจจัยที่ทำให้นะครับตลาดเกิดการเคลื่อนที่นั้นก็จะน้อยไปนิดนึงลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟและกรอบการลงทุนนะครับก็จะแคบไปนิดนึงนะครับวันนี้ก็อยู่สักประมาณพันจุดนะครับส่วนนะฮะใครที่จะวางแผนต่อไปตอนนี้เป็นไม้ที่หนึ่งนะครับ demand zone ของเรานะครับมีไม้ที่หนึ่งจากราคาปัจจุบันนะฮะย่อตัวลงมาไม่เกินเส้นเหลืองนะครับก็อยู่สักประมาณ เจ็ดแปดร้อย หรือว่าประมาณพันจุดก็จะกลายเป็น เอส แอล zone แต่ถ้าเลย เลยขึ้นไปดีกว่าเนาะเลยขึ้นไปอีกสักประมาณ เจ็ดแปดร้อย จุดนะครับก็จะกลายเป็น ที พี Zone เพื่อที่มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนว resistance เดิมก็อยู่ที่สักประมาณพันจุดจากราคาปัจจุบันนะครับแต่นะฮะ ที พี Zone ของเราจะน้อยนิดนึงเพราะว่าอาจจะมีเอฟเฟกต์นะครับอาจจะมีปลายสัปดาห์อาจจะมีการอ่า demand effective เกิดขึ้นดังนั้นนะครับเลยขึ้นไปจากราคาปัจจุบันนะครับสัก เจ็ดแปดร้อย จุดก็น่าจะเป็น ที พี Zone ได้แล้วนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้พรุ่งนี้นะฮะเรามีเรียนสัมมนากันนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็คืออ่าเลือกที่โรงแรมเชียงใหม่กรีนวิวนะครับท่านไหนใกล้เคียงท่านไหนที่อยู่เชียงใหม่ก็สามารถเดินทางมาร่วมงานกันได้นะครับงานมีตั้งแต่เที่ยงเที่ยงนะเที่ยงวันหรือว่าบ่ายๆก็ได้นะครับจนถึงประมาณเกือบทุ่มเนาะนะฮะท่านใดสนใจก็สามารถเดินทางมาร่วมงานกันได้นะครับ สุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ